สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับทนายเดชาพร้อมรีเทิร์น แม่ ชี้ทีมเต้ รู้อยู่แก่ใจหลักฐานไม่พอ แพแตกนานแล้ว เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน65ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้เปิดเผยถึงกรณีที่นางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนั้น ได้บอกว่าจะไม่ยื่นฟ้องคดีฆาตกรรม เพราะไม่มั่นใจในพยานหลักฐาน กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับ ว่าเรื่องนี้ตนเคารพการตัดสินใจของคุณแม่ ซึ่งเท่าที่ทราบคุณแม่น่าจะสอบถามความคิดเห็นกับนักกฎหมายที่เป็นกลางมา ไม่ใช่นักกฎหมายชุดปัจจุบัน และทราบว่าการที่จะฟ้องต้องมีพยานหลักฐานที่เพียงพอไม่เช่นนั้น จะมีผลกระทบกระเทือนทางกฎหมายที่ต้องรับ ซึ่งคุณแม่เป็นคนฉลาด เมื่อรู้ว่ามีความเสี่ยงต่อกฎหมายจึงได้เปลี่ยนใจ แม้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จะออกมาบอกว่าเป็นการมอบอำนาจ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานั้น ผู้ที่ถูกเอาผิดคือผู้ที่เซ็นมอบอำนาจ ผู้ที่รับมอบอำนาจนั้นไม่ได้โดนไปด้วย ทนายเดชาได้เปิดเผยว่า แม่ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาหาตน แต่หากว่าวันหนึ่งคุณแม่คิดถึงก็สามารถติดต่อมาได้ ส่วนตนนั้นไม่ได้มีความขัดแย้งกับคุณแม่ ถึงแม้ว่าคุณแม่จะให้สัมภาษณ์แซะตนบ่อยครั้ง ตนก็ไม่โกรธเพราะเข้าใจว่าแม่ต้องการหาสาเหตุการตายให้กับลูกสาว และก่อนหน้านี้ตนนั้นได้เคยแนะนำกับคุณแม่ไปว่า หากไม่มีหลักฐานยืนยันว่าใครเป็นคนฆ่าก็อย่าฟ้อง เพราะหากนำสืบไม่ได้ก็จะแพ้คดี และอาจจะถูกฟ้องกลับได้ และเมื่อถามตนว่ากลับมาเป็นทนายความให้แม่หรือไม่ ทนายเดชาก็กล่าวว่าคงจะไม่ไปเสนอตัว แต่ถ้าคุณแม่เห็นว่าตนมีประโยชน์ ก็สามารถติดต่อกลับมาได้ แต่ถ้าสุดท้ายคุณแม่ยังเดินหน้าฟ้อง ก็แล้วแต่คุณแม่ตนก็เคารพการตัดสินใจของคุณแม่ ถ้าอยากฟ้องก็ฟ้องไป และส่วนตนเองนั้นก็ยืนยันว่าคดีนี้ เต็มที่ยังไงก็เป็นแค่คดีประมาท ซึ่งตนเองนั้นก็อยากจะบอกกับคุณแม่ที่ไปพบอัยการ เจ้าของสำนวนคดีดูรายละเอียดจะได้ทราบสาเหตุและมีเหตุผล ถ้าไม่มีใครพาไป ก็โทรมาหาตนก็ได้ตนจะพาไปเอง คุณแม่จะได้เข้าใจการสั่งฟ้องของอัยการ หากไม่เชื่อมั่นในตำรวจ ทนายเดชากล่าว ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ